รายการที่จะนำคำถามทางโลก
มาตอบในทางธรรมในรายการ
ต้องสงสัย สวัสดีครับพบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับที่จะนำคำถามทางโลกมาตอบในทางธรรมครับและวันนี้เรากำลังพูดถึง อี พี ตอนเกี่ยวกับเรื่องของลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับซึ่งบางลูกเนี่ยในชีวิตจริงนะมันก็มีหล่นใกล้ลำต้น
อืม อืม
นะครับไกลออกไปจนไปถึงนู่นเลยครับจนปลายพุ่มเลย
อืม
มันเกิดจากอะไรครับปัจจัยพวกนี้
อืมโอเคถ้าพูดถึงคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ครับ
เรามักจะนึกถึงเรื่องของการเลี้ยงดู
อืม
ลูกหลานในครอบครัวนั้นๆ
นึกถึงมาเลยครับภาพคำพูดมาเลยลูกหลานเนี่ยแหละ
ครับ อ่า
ทำไมคนนี้เหมือนพ่อแม่แต่ปู่ย่าตายายทำไมคนนี้ไม่เหมือนคนในตระกูลเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าโอเคเราก็ต้องดูนะครับว่าลูกไม้เนี่ยบางทีเนี่ยเราลองดูในครอบครัวนั้นก่อนถ้าครอบครัวนั้นพ่อแม่ทำมาดี ลูกไม้ที่หล่นใกล้ต้นก็คือมีพฤติกรรมที่ดีเหมือนพ่อแม่นั่นก็ถือว่าโชคดีไป
อืม
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกไม้อีกลูกนึงเนี่ยดันไปหล่นไกลต้นเลย
อืม
พ่อแม่ทำทำมาดีมากแต่ว่าลูกไม้ลูกนี้เนี่ยไปมีพฤติกรรมที่ไม่ดีก็คือทำเรื่องให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครอบครัว
ครับ
นั่นก็เป็นคำว่าลูกไม้ไกลต้น
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ในทางกลับกันบางที พ่อแม่ของไม้ก็คือ อ่าต้นไม้นั้นๆน่ะ
อืม
อ่า
เหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่ลำต้นใหญ่เป็นพ่อแม่อย่างนั้นใช่ไหมครับโอเค
บางที อ่า อ่าใช่ครับต้นไม้นั้นน่ะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่ลูกดันไปหล่นไกลต้นแสดงว่าลูกมีพฤติกรรมดีกว่าใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อ่าตามคิดว่ามันมาจากเพราะอะไรได้บ้างฮะ
งูคาบไปกินกระรอกแล้วกันกระรอกอ่ะหยิบไปกินมั้งมันคงไม่กิ้งไปเองหรอกเด็กๆเบบีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิดจากปัจจัยลมพัดพายุมาหรือแบบต้นไม้สองต้นมันล้มมันทำให้ผลักออกไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมปัจจัยพวกนี้
อ่า ครับ อืม อ่ามีความเป็นไปได้นะฮะคือไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ที่หล่นใกล้ต้นหรือหล่นไกลต้นนั่นน่ะปัจจัยที่ทำให้เปลี่ยนวิถีชีวิตได้นั่นคือการกระทำหรือกรรมนั่นเอง
ครับ อืม
นะฮะต่อให้จะหล่นใกล้ต้นหรือหล่นไกลต้นแต่ไม่หล่นไกลกรรมแน่นอน
อืมกรรมที่ว่านี้หมายถึงตัวเราเหรอครับ
อ่าตัวเราและก็ตัวของต้นไม้นั้นๆ
ปัจจัยอ่า
อ่าว่าเพาะบ่มมาเป็นอย่างไรนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าถ้าพ่อแม่มีพฤติกรรมที่ดีแล้วเข้าใจในเรื่องของกรรมนะฮะก็จะปลูกฝังให้ลูกหลานไม่ทำกรรมชั่วใช่ไหมฮะถ้าเราปลูกฝังไว้อย่างดีแล้วเนี่ยแน่นอนลูกไม้ลูกนั้นเนี่ยน่าจะเป็นลูกไม้ที่ดีน่าจะทำตามคำสอนของเรานะฮะแต่ก็ไม่แน่อีกเหมือนกัน
ครับ อือฮึ อืม อืม
สังเกตดูบางครอบครัวตอนเด็กๆเด็กคนนี้เป็นเด็กที่พฤติกรรมดีมากๆ
อืม
แต่ไปเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเช่นเหมือนกับโดนอะไรฉกไป
อืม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 
ฉกไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ดีพฤติกรรมเริ่มเปลี่ยน
อืม อืม
เริ่มไปหลงมัวเมานั่นน่ะเขาจะเริ่มห่างไกลจากต้น
ครับ พี่พี่ที่พอพูดถึงตรงนี้นะบางทีผมก็มานั่งนึกถึงอ่ะบางทีเด็กไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเจ็ดขวบสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยในฐานะคนมีลูกด้วยนะครับแล้วก็มีหลานเนี่ยรู้สึกว่าเด็กเนี่ยเราเห็นอยู่ในสายตาจะพูดจะอะไรมันยังแก้ทางเลยมันยังไม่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 สายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เท่าที่ผมคุยกับคนที่เป็นมีมีลูกเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
มักจะกังวลเวลาเข้าสู่วัยรุ่น
อืมครับผม
ซึ่งผมนึกถึงตรงนี้เพราะว่าบางทีเขาต้องเริ่มไปอยู่ในโรงเรียนที่มันไกลห่างไกลกับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมมันคือตัวแปรเปลี่ยน
ใช่ตัวแปรเปลี่ยนก็คือมาจากในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี่แหละตอนแรกเนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะมองว่าสภาพแวดล้อมนี้ดีแน่นอนแต่มันมีปัจจัยอื่นคือเรื่องของกรรม
อืมอืม
เราก็ไม่รู้ว่าลูกไม้นี้ในชาติก่อนเคยทำกรรมอะไรไว้
อืม อืม
อ่ากรรมก็ดึงให้เขาไปเจอบุคคลที่อาจจะแปรเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาเลยก็ได้
ต่อให้เป็นสถานที่โรงเรียนชื่อดังดีสภาพแวดล้อมดีหมดทุกอย่างเลย
อืม ครับผม อ่า
คุณครูจนถึงแบบเพื่อนๆ
ครับผม
ก็ไม่ได้แน่เสมอไป
ใช่เขาอาจจะไปใช้กรรมแล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาให้กลายเป็นลูกไม้ที่โตขึ้นมาในอนาคตเป็นต้นไม้ที่แย่เลยก็ได้
เออผมผมพูดแล้วผมกลัวแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนทางผู้ฟังเนี่ยก็คงจะแล้วแล้วทำยังไงได้บ้างอะพี่จี้อะ
อืม อ่า นั่นแหละมันก็ทำให้เรานึกถึงคำว่าคบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผล
อืม
ถ้าสมมติว่าลูกไม้นั้นกำลังจะหลงผิดทางแล้วนะฮะ
อืมอืม
มีคนที่คอยชี้แนะนั่นก็คือพ่อแม่นั่นแหละ
อืม
ไหวตัวทันรีบดึงกลับมารีบทำให้เด็กเห็นโทษของการกระทำที่ไม่ดีเปรียบให้ลูกไม้เนี่ยกลับมาสู่ในพันธุ์ที่ดี
อืม
นะฮะก็น่าจะทำให้ชีวิตของเด็กคนนั้นเนี่ยยังเปลี่ยนทันอยู่
อืมแน่นอนพื้นฐานเข้าใจง่ายก็คงเป็นเรื่องของการเอาใจใส่
อืม
สังเกตพฤติกรรมของลูกเมื่อเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วเราจะได้เติมที่เรียกว่าการกระทำที่ดีวิธีการที่ดีเข้าไปผมว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนเด็กทุกคนมันก็มีจิตสำนึกอะตระหนักรู้อยู่แล้วอะถึงจุดนั้นเขาก็จะสามารถเติบโตในวันข้างหน้าออกไปแล้วก็แยกแยะได้มากขึ้นแล้วก็จะห่างไกลก็กลับมาเป็นคำว่าคบคนพาลใช่ไหมครับก็จะพาไปหาผิดถ้าคบบัณฑิตแน่นอนผลย่อมดีแน่นอน
ครับ อืม อืม ใช่ครับ ใช่ อืมใช่พูดถึงคบบัณฑิตแล้วเนี่ยก็เหมือนกับลูกไม้อีกต้นหนึ่งแล้วกันนะฮะถ้าหากต้นพ่อแม่เนี่ยดูเหมือนไม่ดีเลยพฤติกรรมพ่อแม่ครอบครัวนี้ไม่ดีแต่ลูกไม้ต้นนี้เนี่ยไปหล่นในที่ที่ไปเจอบุคคลที่เป็นผู้รู้ไปเจอบุคคลที่ชี้แนะถูกลูกไม้ต้นนี้ก็อาจจะดีแตกต่างจากพ่อแม่เลยก็ได้
อืม ครับ อืม อืม อันนี้แตกต่างละอันนี้เป็นพ่อแม่ที่ไม่มีความรับผิดชอบดูแลลูกสำมะเลเทเมาบางทีขอเงินลูกบ้าง
อืม ครับ อืม
เนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยแล้วเด็กคนนี้มันจะดีได้ยังไง
อืม
เด็กคนนี้ก็รู้ว่าแล้วก็ทุกข์แหละ
ครับ
ก็ไปเลือกพบเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเพื่อนฝูงที่ดีสภาพแวดล้อมที่คนสามารถช่วยให้เขาไปสู่จุดที่ดีได้
อืม ครับผม ใช่
เขาก็สามารถที่จะเติบโตเป็นคนที่ดีมีคุณภาพได้
ใช่แล้วพอลูกไม้นี้ที่เป็นลูกไม้ที่ดีนะครับพอเขาเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีเขาย้อนกลับไปสอนพ่อแม่ตัวเองได้อีกอ่า
อ่าพ่อแม่ก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมตาม
ใช่ครับนั่นก็เป็นอภิชาตบุตรนั่นเอง
ที่เขาใช้คำว่าเป็นอภิชาตบุตร
ใช่ครับ
นี้สรุปคร่าวๆประมาณหนึ่งก่อนก็คือเหมือนต้นสองต้นนี้ต้นหนึ่งพ่อแม่เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ย
อืม อืม
ดีมากเลยกับอีกต้นหนึ่งที่แบบพ่อแม่ไม่ค่อยดีแห้งแล้งแกรนมากเลยแต่ผลของลูกที่มันหล่นตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา
อ่า ครับผม ใช่
ที่จะเลือกหรือเหตุปัจจัยหาเหตุปัจจัยที่ดีซึ่งผมว่าคนเราก็สามารถหาได้แหละ
อืม ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ตัดสินใจบ่มเพาะตัวเองขึ้นมา
ใช่ถึงแม้ว่าลูกไม้นั้นจะโดนดึงชักจูงไปในที่สถานที่ที่ไม่ดีแต่ถ้าลูกไม้นั้น
ครับ
มีความยึดมั่นในความดียังไงก็ไม่เขว
อืม
นะฮะแต่ในทางกลับกันถ้าลูกไม้นั้นเนี่ยไม่มีความยึดมั่นในความดีโดนสิ่งแวดล้อมชักจูงไปเนี่ยมันก็ง่ายที่จะเสีย
อืมสรุปว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไม่จริงเสมอไปนะครับแต่ที่จริงนะครับทุกลูกไม้หล่นไม่ไกลกรรมแต่ถ้าอยากเข้าใจกรรมมากขึ้นนะครับอ่านเลยครับคัมภีร์ชีวิตสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เพจ Super Richy นะครับแล้วเดี๋ยวทางทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปที่บ้านของคุณครับ
และถ้าอยากกินกาแฟที่เหมือนสดใกล้ต้นนะครับอย่าลืมชายไทยคอฟฟี่ครับ
สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจชัยไทยคอฟฟี่นะครับเราพร้อมจะส่งความสดใหม่ไปถึงบ้านคุณ
หล่นใกล้กรรมชั่วย่อมไม่ดี หล่นใกล้กรรมดีย่อมไม่ชั่ว